เครื่องหมายสี่เหลี่ยมด่วนช็อกกลางดึก เขมรบุกตราดตั้งฐานยกฝูงบินรุกบ้านชำรากทัพไทยพร้อมเปิดเกมตอบโต้ทันที กลางค่ำคืนที่มืดสนิทของชายแดนตะวันออก ลมทะเลจากฝั่งบ้านชำรากจังหวัดตราดพัดแรงเป็นระยะเสียงคลื่นกระทบฝั่งยังคงดังก้อง แต่ท่ามกลางความเงียบสงบที่ชาวบ้านคุ้นเคย กลับมีเงามืดเคลื่อนไหวแทรกซึมเข้ามาอย่างผิดปกติ ข่าวที่แพร่สะพัดอย่างรวดเร็วในโซเชียลมีเดียและสื่อออนไลน์ทำให้คนทั้งประเทศต้องสะดุ้งตื่น เมื่อมีรายงานยืนยันตรงกันว่ากองกำลังเขมรได้เคลื่อนย้ายกำลังพลพร้อมอาวุธหนักเข้าสู่พื้นที่ติดชายแดน และยิ่งไปกว่านั้นยังมีการตั้งฐานทัพฉุกเฉินพร้อมเครื่องบินขนาดเล็กและโดรนรบหลายลำ บริเวณที่อยู่ใกล้กับบ้านชำรากของไทยอย่างอันตราย สถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพียงการเคลื่อนไหวธรรมดา หากแต่มันคือการรุกคืบอย่างมีนัยยะทางทหารแบบชัดเจน ท่าทีเช่นนี้ไม่ต่างอะไรกับการท้าทายอธิปไตยของไทยอย่างโจ่งแจ้ง กองทัพไทยในพื้นที่ได้รับคำสั่งตรงจากกองบัญชาการสูงสุดให้เข้าประจำการเต็มรูปแบบ โดยเฉพาะกองกำลังนาวิกโยธินและกองบินทัพอากาศที่ตราดถูกยกระดับความพร้อมขั้นสูงสุด ราวกับว่าเพียงสัญญาณจากศูนย์สั่งการ ทุกกองกำลังสามารถระดมยิงตอบโต้และเปิดเกมได้ทันที ความตื่นตระหนกของประชาชนในพื้นที่ชายแดนไม่อาจปกปิดได้ หลายครอบครัวต้องอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงโดยเร่งด่วน เสียงลือสะพัดไปทั่วว่าเขมรไม่ได้มาเพียงแค่ทดสอบกำลังหรือก่อกวน หากแต่ต้องการปักหลักในเชิงยุทธศาสตร์เพื่อควบคุมเส้นทางการค้าและแสดงอำนาจต่อไทย การตั้งฐานบินขนาดเล็กและโดรนในพื้นที่นั้นมีความหมายมากว่าที่เห็น เพราะมันคือการเปิดช่องให้สามารถโจมตีเชิงลึกได้ทั้งทางบกและทางทะเล ฝ่ายไทยเองไม่ได้นิ่งนอนใจกองบัญชาการกองทัพบกได้ส่งสัญญาณไปยังทุกหน่วยในเขตภาคตะวันออกและภาคกลางให้เตรียมพร้อมเคลื่อนกำลังสนับสนุนทันที หากสถานการณ์บานปลายออกไปขณะที่กองทัพอากาศได้ยกเครื่องบินรบแบบขับไล่ขึ้นลาดตระเวนในแนวชายแดน พร้อมระบบเรดาร์ตรวจจับสัญญาณจากฝั่งตรงข้าม ความเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้ทำให้บรรยากาศชายแดนตรึงเครียดจนแทบหายใจไม่ทั่วท้อง ในเชิงยุทธศาสตร์บ้านชำรากและจังหวัดตราดมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นทั้งประตูการค้าและเส้นทางขนส่งสินค้าทางทะเล การที่กองกำลังต่างชาติเข้ามาเคลื่อนไหวถึงระดับตั้งฐานบิน จึงถือเป็นการกดดันทางเศรษฐกิจไปพร้อมกัน ไม่เพียงแต่ชาวบ้านเท่านั้นที่กังวล แต่ผู้ประกอบการรายใหญ่ในภาคตะวันออกต่างจับตาใกล้ชิด เพราะเพียงแค่ข่าวลือหรือภาพถ่ายดาวเทียมที่แพร่ออกมา ก็อาจทำให้การลงทุนสะดุดทันที คืนที่เหตุการณ์ปะทุมีรายงานว่ามีเสียงเครื่องยนต์ของยานเกราะและรถบรรทุกขนกำลังของเขมรดังขึ้นในฝั่งป่าแนวชายแดน เสียงใบพัดของโดรนรบถูกตรวจพบโดยระบบเรดาร์ไทยอย่างต่อเนื่อง นี่ไม่ใช่เพียงการซ้อมรบหากแต่เป็นการยกกำลังรุกเข้ามาใกล้พื้นที่อ่อนไหวที่ไทยไม่อาจยอมให้เกิดขึ้นได้ ความเคลื่อนไหวถูกส่งต่อไปยังกองทัพภาคที่ 1 และกองทัพเรือโดยมีการจัดเตรียมหน่วยรบพิเศษซีลและทหารพรานชายแดนให้เข้าสู่จุดเสี่ยงภายในเวลาอันสั้น ประชาชนหลายพันคนในพื้นที่ต้องอยู่ในสภาพวิตกกังวล บ้านเรือนหลายหลังดับไฟและปิดเงียบ ชาวบ้านบางส่วนรวมตัวกันที่วัดและโรงเรียนซึ่งถูกจัดให้เป็นศูนย์อพยพชั่วคราว ความโกลาหลนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมานานหลายสิบปี แต่ครั้งนี้มันเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน และเกิดขึ้นในห้วงเวลาที่ใครหลายคนคาดไม่ถึง กองทัพไทยได้เรียกประชุมฉุกเฉินทันทีในคืนเดียวกัน เสียงวิทยุสื่อสารและสัญญาณดาวเทียมเต็มไปด้วยการสั่งการต่อเนื่องจากส่วนกลาง คำสั่งแรกคือให้ยึดพื้นที่และรักษาแนวชายแดนโดยเด็ดขาด ขณะเดียวกันก็ต้องเตรียมแผนโจมตีสวนกลับหากอีกฝ่ายยกระดับไปถึงขั้นยิงใส่ไทย รายงานจากสายข่าวระบุว่าเขมรมีการเคลื่อนอาวุธปืนใหญ่ระยะกลางเข้ามาด้วย และได้วางกำลังรอบฐานที่ตั้งขึ้นอย่างแข็งแกร่ง สถานการณ์นี้ไม่เพียงสะท้อนความตึงเครียดทางทหาร แต่ยังสะท้อนความสัมพันธ์อันเปราะบางระหว่างสองประเทศที่เคยมีปัญหามาโดยตลอด เรื่องเขตแดนและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมักเป็นชนวนไฟที่พร้อมปะทุอยู่เสมอ และครั้งนี้มันได้ปะทุออกมาในรูปแบบการยกกำลังเข้ามาประชิด การรายงานสดจากพื้นที่ทำให้คนทั้งประเทศติดตามไม่วางตา สื่อโทรทัศน์และออนไลน์ต่างนำเสนอภาพของกองกำลังไทยที่เคลื่อนรถถังและยานเกราะเข้าสู่แนวหน้าพร้อมปืนกลหนัก เสียงคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา พร้อมรบเต็มกำลัง ถูกถ่ายทอดไปทั่วขณะที่อีกฟากหนึ่ง เขมรก็ปล่อยภาพเครื่องบินรบขนาดเล็กและโดรนที่บินอยู่เหนือฐานใหม่เพื่อแสดงศักยภาพ ความกดดันทางการเมืองก็เริ่มก่อตัวขึ้นในกรุงเทพมหานคร รัฐบาลไทยต้องเรียกประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติในทันที นายกรัฐมนตรีออกมาแถลงว่าประเทศไทยไม่ยอมให้ใครมารุกล้ำอธิปไตย และจะตอบโต้เต็มที่หากถูกโจมตี รัฐมนตรีกลาโหมเองก็ออกมายืนยันว่ากองทัพมีความพร้อมทั้งบนบก บนฟ้าและในทะเล ความตึงเครียดดำเนินต่อหลายชั่วโมงตลอดทั้งคืน เสียงเครื่องบินรบไทยที่บินลาดตระเวนวนเวียนเหนือท้องฟ้าตราดทำให้ผู้คนหวาดหวั่นแต่ก็อุ่นใจว่าประเทศไม่ได้ปล่อยให้พวกเขาเผชิญหน้ากับภัยคุกคามเพียงลำพัง ในขณะที่แสงไฟสปอตไลท์จากฐานที่เขมรตั้งขึ้นใหม่ก็ยังส่องว่าเป็นระยะ ราวกับการประกาศอย่างไม่เกรงกลัว มีรายงานว่าหน่วยข่าวกรองพบการติดตั้งระบบสื่อสารดาวเทียมและอุปกรณ์เรดาร์จากฝั่งเขมร ซึ่งแปลว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้มีการเตรียมการมาเป็นเวลานาน ไม่ใช่เพียงปฏิบัติการชั่ววูบยิ่งทำให้กองทัพไทยต้องเร่งกระชับยุทธศาสตร์ตอบโต้ให้ทันเวลา แผนการเคลื่อนกองกำลังเสริมจากจังหวัดใกล้เคียงจึงเริ่มขึ้นทันที ความยาวนานของสถานการณ์ในคืนนั้นทำให้คนไทยทั้งประเทศแทบไม่ได้หลับ ความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์เต็มไปด้วยแฮชแท็กเกี่ยวกับ ตราด บ้านชำราก และเขมรบุก ผู้คนแสดงความเป็นห่วงทั้งกำลังพลและชาวบ้านในพื้นที่ เสียงเรียกร้องให้รัฐบาลจัดการอย่างเด็ดขาดดังก้องไปทุกแพลตฟอร์ม และแม้เวลาจะผ่านไปจนเกือบสว่าง แต่ความเงียบสงบก็ยังไม่กลับคืนมา ทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่แนวชายแดน คำถามสำคัญคือเมื่อใดจะมีการปะทะและหากเกิดขึ้นจริงไทยพร้อมหรือไม่ที่จะสู้ศึกครั้งใหม่ที่อาจลุกลามเป็นสงครามเต็มรูปแบบ